สวัสดีตอนเช้าครับ ชมพิมพ์นาคปรกนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเนื้อผงยาจินดามณีนะครับองค์นี้ก็ สวยงามนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์นาคปรกนะครับ ขนาดไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับองค์นี้ เนื้อผงยาสวยงามมากหอมนะครับ สวยนะครับ ด้านหลังก็จะมี ยันนะพี่น้อง เป็นยันดอกนะครับ นี่ครับ สวยไหมครับ ยิ่งส่องนี่ขึ้นกล้องมากเลยนะฮะ เนื้อผงยานี่จะสวยหอมนี่ฮะ ใครมีก็ส่วนใหญ่หวงแหนทั้งนั้นนะครับหลวงปู่บุญนี้ไม่ธรรมดานะพี่น้องครับนี่ครับ นาคปรกงดงามครับ ดูง่ายครับดูง่ายๆนะครับ สวยงามจริงๆครับพี่น้องครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับผม